มีคติธรรมหนึ่งจากหลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกองเพล เพิ่นว่าจั่งซี้เด้โยม ไวปากเสียศีล ไวตีนตกต้นไม้ เป็นปริศนาธรรม เป็นหยังเพิ่นคือว่าจั่งซั้น ก็คือเฮานี่ เข้าวัดเข้าวาไปจำศีล ไปภาวนาอยู่วัด ใจเฮาก็ต้องถือศีลไปนำเด้ บ่แม่นว่าเฮาไปถือศีลไปภาวนา แต่ว่าใจยังคิดเรื่องสกปรก ใจคิดแต่เรื่องบ่ดี สมมุติเห็นคนที่ฮู้จักกันมาจำศีล สูสู สูเบิ่งอีห่านั่นดู มันซั่วคือหยังนี่ มันมาจำศีล มันมาถือศีล มันสิได้อีหยัง พะนะว่า บ่ซั่วแต่เพิ่น ซั่วฮอดเจ้าของพร้อม เพราะว่าบ่รักษาใจ ยังไปเดือดร้อนชีวิตของคนอื่น มันมีอีกคติธรรมหนึ่งเพิ่นก็จั่งว่า มือถือสากปากถือศีล ปากว่าเจ้าของนี่เป็นนักปฏิบัติ เป็นผู้ถือศีล เป็นผู้ดี แต่ว่าในใจมีแต่เรื่องอกุศล บุญก็บ่เกิด แม้นสิทำบุญเป็นร้อยๆ ปีก็บ่เกิดบุญ ถ้าใจเฮายังคิดอกุศล